ค่าไฟอยู่ที่ประมาณ 6,000 กว่าบาท ปรับลดลงมา 2,500 บาทถึง 3,000 บาท Enphase เนี่ยเป็นเทคโนโลยีระดับโลก จุดเด่นๆ คือเรื่องของความปลอดภัย สวัสดีครับ ผมอาร์ตครับ ปัจจุบันก็ทำงานอยู่ที่บริษัทเนี่ยครับ แล้วก็บ้านอยู่ในกรุงเทพนี่นะครับ ผมว่าในยุคนี้เนาะแล้วก็ในอนาคตข้างหน้าเนี่ยเราจะมีการใช้พลังงานไฟฟ้าเยอะมากขึ้นแน่นอน โดยเฉพาะไม่ว่าจะเป็นการชาร์จ อุปกรณ์ไฟฟ้า อุปกรณ์เครื่องใช้นะครับ เรามีหลาย ๆ อย่างรวมไปถึงรถยนต์ไฟฟ้าที่กำลังจะมาในอนาคตครับ ก็เลยมองว่าเราน่าจะหาพลังงานทางเลือก แล้วก็หาพลังงานที่เกิดขึ้นได้จากธรรมชาตินะฮะก็เลยมองว่าหนึ่งใน solution ก็คือการใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์เนี่ยนะครับขึ้นมาเพื่อที่จะผลิตกระแสไฟฟ้า แล้วก็ผมว่าในอีกมุมหนึ่งนะครับ ก็เราทำงานอยู่ที่บ้านมากขึ้น มีการใช้ไฟฟ้าในช่วงกลางวันมากยิ่งขึ้นด้วย ไม่ว่าจะเป็นการเปิดแอร์ในห้องทำงาน หรือว่าการใช้ชาร์จรถไฟฟ้าในช่วงกลางวัน ผมเริ่มมีวิถีชีวิตในการใช้ไฟฟ้าแบบนี้เพิ่มมากขึ้นครับ ก็เลยเล็งเห็นว่าพลังงานไฟฟ้าที่มาจากแสงอาทิตย์เนี่ยน่าจะเกิดประโยชน์ครับ จากที่ศึกษามานะครับก็ในระบบของอินเวอร์เตอร์เนี่ยเรามองว่าเทคโนโลยีของ Enphase เนี่ยเป็นเทคโนโลยีระดับโลก แล้วก็มองว่าเป็นเทคโนโลยีที่น่าเชื่อถือ ผมว่าจุดเด่นๆ คือเรื่องของความปลอดภัย แล้วก็การเดินสายไฟการติดตั้ง ผมก็มองว่าสะดวกครับแล้วก็โดยเฉพาะเทคโนโลยีที่เขามีระบบในการตัดไฟโดยอัตโนมัติอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือเราดูมอนิเตอร์ระบบจากในเครื่องในแอปพลิเคชันบนมือถือเนี่ยมันสามารถดูได้ในแต่ละแผงเลย ก็เลยคิดว่า solution แบบนี้ก็น่าจะรองรับตอบโจทย์อนาคตตอบโจทย์วิธีการใช้งาน แล้วก็วิธีการดูแลบำรุงรักษาของเราครับ ก่อนหน้าที่จะได้มีการติดตั้งแผงเนี่ยนะครับเราได้ดูแล้วล่ะว่าเรามีการใช้ไฟฟ้าในช่วงกลางวันเยอะขึ้น ค่าไฟอยู่ที่ประมาณ 6,000 กว่าบาทนะครับในแต่ละเดือนพอหลังจากที่ติดตั้งแผงไปแล้วนะครับเราก็ใช้ชีวิตปกติเลยนะครับค่าไฟได้ปรับลดลงมาอยู่ในช่วงประมาณ 2,500 บาทถึง 3,000 บาท ก็อยู่ในช่วงนี้เรียกได้ว่ามีการช่วยได้มากกว่าครึ่งนะฮะ สาเหตุที่เลือก 95 SolarCells เนี่ยนะครับ เพราะว่าจริงๆมีหลายปัจจัย แต่ปัจจัยหนึ่งก็คือว่าทางทีมงานได้ให้ข้อมูลได้อย่างแม่นยำ แล้วก็ได้มีการอธิบายได้อย่างชัดเจน แล้วก็ส่วนที่ 2 ก็คืองานบริการนะครับ ก็คือสิ่งสำคัญ เพราะฉะนั้น 95 SolarCells ก็ได้ให้การบริการที่ดีเยี่ยม แล้วเราก็คิดว่าน่าจะเป็นผู้ให้บริการที่จะมาตอบโจทย์ แล้วก็ตอบสนองความต้องการของเราในช่วงเวลาของการติดตั้งและงานบริการหลังการขายครับ ฝากถึงทุกท่านนะครับที่กำลังพิจารณาถึงพลังงานทางเลือกไม่ว่าจะเป็นพลังงานจากแสงอาทิตย์นะครับลองดูพฤติกรรมการใช้งานไฟฟ้าในบ้านของเราก่อนนะครับว่าเรามีการใช้งานภาคกลางวัน ภาคกลางคืนมากน้อยแค่ไหน แล้วก็อย่าลืมคำนึงถึงความเรียบร้อย แล้วก็เทคโนโลยีที่จะรองรับการใช้งานของเราในอนาคตด้วยนะครับ
ค้นหาตัวแทนจำหน่ายและติดตั้งทั่วประเทศไทยได้แล้วที่ เว็บไซต์ Enphase by Future Energy สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม โทร 065 506 3888